และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ ผมขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผมโจอี้และนี่คือเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับในสัปดาห์นี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่วังจันทร์วัลเลย์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับที่นี่มีพื้นที่กว่า 3,500 ไร่และมีโซนต่างๆมากมายแต่ว่าวันนี้ผมโจอี้อยากพาทุกคนมาดูอาคารศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะหรือว่า IOC Intelligent Operation Center ที่ได้มีการควบคุมดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบไฟระบบรักษาความปลอดภัยทั้งหมดในพื้นที่กว่า 3,500 ไร่แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปเจอกับพี่บิ๊กที่จะแนะนำให้เราได้รู้จักที่นี่มากขึ้นไปกันเลยครับ จอเยอะมากเลย ทำยังไงวะเนี่ย คืออะไร งงไปหมดเลย
อันนี้ดูรู้เรื่องไหมครับเนี่ย
ดูไม่รู้เรื่องเลยครับนี่ผมรอเจอพี่บิ๊กเห็นบอกจะพาผมไปดูว่ามีอะไรบ้าง
พี่นี่แหละพี่บิ๊กเอง
เอ้าพี่บิ๊กเหรอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รอเจออยู่พอดีเลยครับจอข้างหน้านี่มันเป็นอะไรยังไงบ้างครับพี่บิ๊ก
เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเราลงไปดูข้างล่างกันไหม
ลงไปดูได้ด้วยเหรอครับ
ได้ครับถ้าโจอี้มาพี่พาลงมาดูได้
โอ้นั้นไปกันเลยครับพี่อ่ะ
ไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ห้องอะไรครับพี่บิ๊ก
อันนี้เราเรียกว่าห้อง control room เอาไว้ดูแลปฏิบัติการทั้งหมดของเมืองเลย
อ๋อผมเห็นด้านหน้าจะมีเขียนว่า IOC
อ่า
Intelligent Operation Center
ใช่ครับ
มันคืออะไรครับ
ก็คือศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะที่เนี่ยก็จะดูแลทั้งระบบน้ำระบบไฟหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
Infrastructure ของเมืองก็คือเราควบคุมจากที่นี่
คือดูแลเมืองทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่บิ๊ก
หลักๆของเราถ้าเป็นระบบ Security ก็จะมีเรื่องของ CCTV เรามี CCTV ที่เป็น Analytic Function ทั้งหมด710ตัวมันสามารถวิเคราะห์จับภาพที่เป็นลักษณะของ AI ได้มันสามารถบอกเราได้ว่าวัตถุนี้อันตราย
เฮ้ย
อันนี้ไม่ปลอดภัยอันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างเช่นเรามีวัตถุต้องสงสัยถูกวางไว้
อย่างเช่นกล่อง
กล่องอะไรสักใบหนึ่ง
ปริศนาไม่ใช่ไม่รู้ว่าของใคร
ใช่วางไว้
มันจะแจ้งเตือนเลยเหรอครับ
มันจะแจ้งเตือนว่ากล่องอันนี้เป็นสิ่งต้องสงสัยนะ
โอ้ โห
ทางทีมโอเปอเรเตอร์ทีมรปภ.หรือใครก็ตามที่รับผิดชอบเนี่ยเขาก็จะเข้าไปดูได้
จะไปชาร์จเลย
ใช่
สมกับเป็น Smart City จริงๆ
ครับ
ในขณะที่เราคุยกันนี่มีคนโทรมาแจ้งเตือนเพราะเราเป็นถือว่าเป็นส่วนกลาง
ใช่ ใช่ครับคนที่โทรมาแจ้งเนี่ยครับก็มีหลายสาเหตุอย่างเช่นเขาไปกดปุ่ม
ครับ
SOS ที่อยู่ในพื้นที่เราจะมีปุ่ม SOS ประจำตามเสาปุ่ม SOS เนี่ยกดเวลามีใครเดือดร้อนเจ็บป่วยหรือว่ามาใช้ทางเดินทางจักรยานเรา
อ๋อ
แล้วเกิดมีปัญหาอะไรก็ตาม <laughs> เขาก็จะกดปุ่มนี้กล้องอาจจะ pop up ขึ้นมา
มันจะตัดไปที่ตรงนั้นเลย
แบบนี้ ใช่ครับแล้วก็จะโชว์ภาพตรงนั้นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
อย่างตรงนั้นเลยใช่ไหมครับที่กำลังโชว์ภาพอยู่
ใช่ อันนี้ครับคือมีคนกดปุ่ม SOS เข้ามา
แล้วมีวงกลมสีแดงเกิดขึ้น
เพราะว่ามีคนกดปุ่มที่ตรงนั้น
คือคนนั้น
คือตำแหน่งนั้นเราจะรู้ทันทีว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นที่ตรงนี้
อ๋อ แล้วเราต้องไปชาร์จตรงนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อโอ้โหไฮเทคมาก
ใช่แล้วเราก็เข้าไปตรวจสอบครับโดยผ่านกล้องก่อนแล้วก็ค่อยส่งคนลงไป
ครับ
ระบบต่างๆที่เราพูดถึงทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ
มันมีเยอะมาก
อืม
แต่เรามีคนทำงานเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่สัก 2-3 คนเท่านั้นเองในสำหรับที่ดูแลห้องนี้
อืม อืม
เนื่องจากว่าเรา integrate รวบรวมระบบทั้งหมดนะครับขึ้นสู่ระบบระบบหนึ่ง
อืม
ที่เรียกว่าระบบ Security Management ที่เนี่ยจะเป็นจุดแรกที่ทางทีมงานจะเป็นคนดูว่าจะต้องแก้ไขระบบอะไรก่อนและหลัง
อืม อืมอืม
จะดูได้จากที่นี่ครับ
และยังมีหลายโซนที่น่าสนใจซึ่งพี่บิ๊กจะพาเราไปดูให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าที่นี่เนี่ยความกว้างใหญ่จากมุมสูงจะเป็นยังไงไปดูจุดชมวิวกันเดี๋ยวพี่บิ๊กพาไปหน่อยนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันได้ครับ
ไปกันเลยครับ
อันนี้เราเรียกว่าอาคารหอชมวิวครับ
อาคารหอชมวิวขึ้นมาเราจะได้เห็นอะไรของวังจันทร์วัลเลย์บ้างครับ
ใช่ ก็เราจะได้เห็นทัศนียภาพครับ
อืม
360 องศาของวังจันทร์วัลเลย์เลยคือที่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาครับตามนโยบายของภาครัฐที่เป็น Thailand 4.0 แล้วเราก็พยายามที่จะส่องหานวัตกรเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น
อืม
ในประเทศเราเนาะ แล้วก็พื้นที่วังจันทร์วัลเลย์ก็ถูกสร้างเพื่อให้มาเป็น sandbox ในการทดลองแล้วก็ทดสอบต่างๆ ที่จะสามารถเป็นพื้นที่เล่นที่จะผิดพลาดได้สามารถที่ทดลองทดสอบอะไรต่างๆได้ก่อนที่จะนำไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงเพราะนั้นที่นี่ก็เลยเป็นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนักวิจัยอย่างแท้จริงครับ
อืม วันนี้ขอบคุณพี่บิ๊กมาก ๆ เลยครับ ที่พาเรามาเยี่ยมชมนะครับเมืองแห่งนี้วังจันทร์วัลเลย์เป็นเมืองอัจฉริยะนะครับแล้วก็เป็น Smart City นะครับแล้วก็ได้เห็นระบบการทำงานของ IOC ที่มีการควบคุมดูแลในพื้นที่กว่า 3,500 ไร่ ขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชนด้วยที่ทำให้เราได้รู้จักพื้นที่แห่งนี้มากขึ้นนะครับเอาละครับแต่ความสนุกยังไม่หมดเดี๋ยวเรากลับไปเที่ยวกันต่อในเที่ยวไม่ซ้ำทางครับ